ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย เห็นฉันร้ายๆประจำทำตัวกันกวนเหมือนยอมไม่เป็นที่แท้มันอ่อนไหว ฉันแค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัวจริงคือยังไม่พร้อมยอมให้ใคร ที่แท้คนอย่างฉันก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ yeah. พรุ่งนี้ไม่รู้เป็นไงมีดีมีเลวร้ายมาทดสอบตอบไว้ว่าไม่สน ถึงโลกที่เห็นบกวนมีเธอจับมือฉันเท่านี้พอ ฉันขอแค่เท่านั้นก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้อนทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย ร้ายก็แพ้ใจ เธอ ก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้จะเธอมีฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มเป็นสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย ไรก็แพ้ใจ เธอ ขอบคุณครับ
ผู้ร้ายตัวปลอมนะฮะต้นครับ
อ่า ผมว่าเสียงเขาเหมือนแบบเปิดเทปแล้วอัดเอาไว้เลย <laughs> นะฮะ
<laughs> กดปุ่มปิดแล้วครับ
กดปุ่มนะฮะปิดแล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ให้ต้นแนะนำเพื่อนๆพี่
ครับผมก็ขอแนะนำนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นวงเฉพาะกิจเลยนะฮะเพราะว่าอ่าพี่คนนี้ก็เพิ่งมาเล่นให้กับผมเป็นครั้งแรกด้วยนะครับขอเสียง
ครับ
ปรบมือดังๆให้กับพี่นุ่นหน่อยฮะอ่า พี่นุ่นมือกลองนะฮะ
เดี๋ยวไปเตะบอลด้วยกันนะครับนี่เตะบอลกับเชฟไทยแลนด์อยู่ฮะ
<laughs> นะฮะ
ด้านซ้ายพี่เป้สวัสดีครับ
ไม่ต้องตกใจว่าบีพีริพัฒน์มาเล่นกลองให้ผมหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะอ่ะฮะต่อไปนะฮะขอเสียงให้กับพี่เต้ยหน่อยฮะ
พี่เป้ สวัสดีครับ
มือคีย์บอร์ดนะฮะ
สวัสดีครับ เขาเหมือนพี่เป้เสลอมากเลยครับ
ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจว่าเป้เสลอมาเล่นคีย์บอร์ดให้ผมหรือเปล่านะฮะ
โอ
ช่วงนี้ผ้มมีเซเลบมานะฮะ
ครับ
ทุกคนเลยนะฮะมาเล่นดนตรีให้นะครับ
เนี่ ย โอ้โห
ครับผม
จบลงไปแล้วนะผู้ร้ายตัวปลอมอย่างที่บอกไว้นะครับว่าวันนี้เรามีเกมให้เล่นทุกๆคนที่สตูนี้เนี่ยจะเป็นตำรวจที่คู่ควรที่จะให้ต้นควบคุมตัวนั่นเองนะครับกติกาง่ายๆครับ
ครับ ได้
ก็ถ้าใครเนี่ยแบงค์จะมีคำถามมาห้าข้อใครที่คิดว่าถูกนะครับยกมือขึ้นอย่างนี้นะครับถูกครับทำมือตามครับถูกนะครับ
ถูกครับ
ถูกนะครับอย่างนี้นะครับถ้าใครคิดว่าผิดเอามือมากากบาทหน้าอกแบงค์อย่างนี้นะครับ ลุกเลยครับลุกเลยครับ โอ้ยไม่ไม่เล่นมีมีคนไม่เล่นแล้วต้น
ที่เขาไม่ลุกไม่ใช่อะไรพี่
ทำไมครับ
ไขข้อไม่ดี
เขายกลุกไม่ไหว
นะฮะไม่ได้แล้วนั่งนานไม่ได้ลุกไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเรานะฮะเช็คนะครับห้ามโกงเด็ดขาดนะครับ
ห้ามโกงนะ
ได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยิน
เขาเขาเขาไม่ได้ยินเสียงผมนะครับตอนนี้
ไม่ได้ยินนะฮะทำไงดีอะฮะ
อ๋อไงดีฮะ
เพราะจริงๆมันเหมือนเป็นห้องขังไงที่แบบว่ามันเก็บเสียงอยู่
เออเหมือนเราเป็นผู้ร้ายอยู่ในนี้
ใช่
ได้ยินไหมครับตอนนี้ได้ยินไหมครับ
ไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
โอ้เย่
ได้ยินแล้วนะฮะ ได้ยินแล้วนะครับผมโอเคนะครับถ้าแบงค์มีคำถามห้าข้อถ้าใครคิดว่าถูกชูมือขึ้นอย่างนี้นะครับถ้าผิดเป็นแบบนี้นะครับ เราจะคัดเลือกนะให้เหลือตำรวจที่คู่ควรจริงๆนะครับเพียงหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ รางวัลเป็นอะไรนะฮะ
รางวัลเป็นอะไรครับ
รางวัลจะ รางวัลจะเป็นแบบว่าให้ถ่ายรูปกับแบบตำรวจกับผู้ร้ายเลย
อ๋อจริงเหรอพี่
อย่างนี้เลยขอโทษนะต้น
ฮะ
ตำรวจต้องล็อกคอผู้ร้ายอย่างนี้เลย
โอ้โหมี
แบบนี้เลยของรางวัล
มี มีโซ่แทรกกุญแจมือไหมฮะ
แล้วแต่ครับถ้าชอบแบบนั้น
แล้วแต่นะฮะ
ได้เหมือนกันนะครับ คำถามข้อแรกผมจะเริ่มเลยนะครับทีมงานของเราเช็คเลยนะครับห้ามโกงนะครับตำรวจไทยห้ามโกงมาแค่ตอนจบอย่างเดียวนะครับ
อ่า เอ้ยอย่าพลาดพิงครับอย่าพลาดพิงครับ
<laughs> โอเคโอเคโอเคถ้าพร้อมแล้วนะคำถามข้อแรกนะครับถูกอย่างนี้ผิดอย่างนี้นะครับ
นะฮะ
เพลงแรกที่ต้นใช้จีบสาวคือเพลงเธอสวยถูกหรือผิดครับ อ้าวยังไงยังไงอ่าอ่าทำครับทำครับ
ผิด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 โหผิดกันเยอะเลยอะถ้าถูกยังไงนะถูกยังไงนะพี่
ถูกอย่างนี้ครับถูกอย่างนี้ครับ
อ๋อถูกอย่างนี้ผิดอย่างนั้น
ผมจะเฉลยแล้วนะครับเพลงแรกที่ต้นใช้จีบสาว
อ่า
เพลงเธอสวย ถูกครับ
เย้
นั่งลงเลยครับผมนั่งลงเลยครับ
เด็ดนั่งลงฮะ
คนอย่างนี้นั่งลงเลยครับผมไม่ต้องทำ
นะฮะ พี่นุ่นดีใจอะไรครับพี่นุ่นนะฮะ อ๋อละฮะ
เฮ้ยพี่
ไม่มีใครถูกเลยเหรอผมเห็นคนหนึ่งผมเห็นคนหนึ่งผมเห็นน้องคนหนึ่ง
อ่ะ ทีมงานเราว่ายังไงครับไม่มีใครถูกเลยครับผม
ผมเห็นน้องคนหนึ่ง ผมเห็นน้องคนหนึ่งมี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 
มีเหรอ ใครถูกครับใครถูกครับ
เสื้อดำเสื้อดำเสื้อดำน้องเสื้อดำคนหนึ่ง เหลือสองคนเหลือสองคนครับ
เหลือสองคนนะครับ
ข้อแรกก็ปราบเซียนเลยเนี่ย
โอ้โห
สุดยอดมากๆอ่ะผมว่าคงไม่มีตำรวจมาจับผมได้แล้วล่ะ
<laughs>
ผมว่าไม่มีใครไปถึงข้อห้าแล้วล่ะ
คนที่ทำมืออย่างนี้ยืนอยู่นะฮะขอขอเหลือกี่คนครับขอขยับมาหน่อย
สอง ผมว่าเป่ายิงฉุบเถอะครับ
เรามีคำถามเรายังเหลือคำถามอีกเราเหลือคำถามอีก
อ๋อเหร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 อโอเคโอเค
เหลือกี่คน
เหลือกี่คน
ลุกเลยฮะลุกเลยครับ
ลุกเลยฮะ ไปยืนตรงหน้าอ่า สยามดิสคัฟเวอรี่เลยครับผมเอาละครับผม
<laughs> มายืนข้างหน้า ไกลไปครับต้นนะครับตรงนี้พอครับ เอออุ้ยเหลือคนเดียวเหรอ สอง
สองคน
เหลือคนเดียวหรือสองคน
คนเดียวเลยเหรอ
คนเอางี้ดีกว่าผมเป็นหัวหน้าตำรวจผมอยากเลือกผู้ต่อสู้อีกคนนึงได้ไหม
ผมขอเลือกได้ไหม
อ่ะต้นเลือกได้ไหมฮะต้น
ผมขอเลือกได้ไหมฮะ ผมขอเลือกอ่าเป็นอ่า ใครดีอ่ะใครดีอ่ะ
ต้นดูจากตรงไหนครับ
ผมมีแฟนคลับที่อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวจี๊ดเลยของผมนะฮะ
อ่ะตัวจี๊ดครับตัวจี๊ดพยาแล้วครับ
ขอเสียงให้กับพี่ขอเสียงให้กับพี่จันหน่อยฮะ
พี่จันพี่จัน
นะฮะ
พี่จันครับพี่จันคนไหนฮะพี่จันมายืนต่อสู้เลยครับ
พี่จันนะฮะ มาหน่อยฮะ มาเลยครับคนนี้เขา
นี่ครับตัวจี๊ดครับตัวจี๊ด
เป็นตัวจี๊ดเลยฮะ นี่ครับ
มาแล้วตัวจี๊ด
ที่ผมเลือกพี่จันเพราะว่า
ว่าไง
เขาเป็นแฟนคลับของพี่พี่นุ่นด้วย
อ๋อ
พี่คนนี้ด้วยนะฮะ ชอบเหมือนกันชื่นชอบเหมือนกัน
ชอบชอบเหมือนกันครับ
ชอบยิ่งกว่าผมอีกครับ
แพ็กเกจคู่เลยนะครับ
แพ็กเกจคู่วันนี้สองคนนี้แล้วกันนะฮะเป็นสิทธิพิเศษ
คนนี้กัน สิทธิพิเศษนะฮะ
ของพี่นุ่นแล้วกันอ่า
ครับผม ลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับ
อ่าลุกขึ้นฮะ
ขออนุญาตลุกขึ้นครับสองคนนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
คำถามข้อที่สองนะครับ
ฮะ
ถ้าผิดหมดเราจะทำยังไงดีเนี่ย
ก็ไม่ต้องมีใครจับผมได้ไง
<laughs> โอเค
อ่า
ตอนเรียนมีหนึ่งวิชาที่ต้นชอบมากที่สุดคือวิชาพละถูกหรือผิดครับ ทำมือครับ
อ่าพี่จันครับ แน่ใจเหรอ
แน่ใจไหมครับ
แน่ใจนะ
คนหนึ่งคนหนึ่งถูกคนหนึ่งผิดนะครับคำตอบก็คือ ผิดครับ
อ้าว
เป็นวิชาดนตรีนะครับที่ต้นชอบมากที่สุดนั่นเองครับ
เขาคงเขาคงต้องเขาแล้วล่ะผมว่าคงต้องเขาแล้วล่ะ
เชิญเข้ามาข้างในครับ
อ่า โอ้โห
ครับผมเชิญเข้ามาข้างในครับ
ครับ
ครับผม เอาครับผม อ๋ออยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับ
ตรงไหนครับอ่า
นี่ยินดีด้วยนะฮะนี่ก็คือผู้โชคดีนะครับ
สัมภาษณ์ชื่อหน่อยดีกว่าไหมฮะ
ชื่ออะไรครับ แป้งนะครับแป้งนี้รู้คำตอบหรือว่ามาจากความรู้สึกล้วนๆครับ
ชื่อแป้งนะครับ หรือว่าทีมงานโกงฮะ
เดาใช่ไหมฮะ
เดาเลยนะฮะ
เดาถูกซะด้วยนะครับของรางวัลที่แป้งจะได้ก็คือถ่ายรูปแป้งเป็นตำรวจจะได้กอดคอผู้ร้ายอย่างนี้เลย ถ่ายรูปอย่างนี้เลยคือจับไม่ให้ผู้ร้ายคนนี้ไปไหนเลย โอเคไหมครับ
แล้วผมต้องผมต้องต้องนิ่งๆเหรอ
โอเคนะครับแป้ง ตรงนี้นี่เป็นผู้ร้ายไงต้นเป็นผู้ร้ายตำรวจก็จะอย่างนี้
โอเคโอเค ห้ามขยับใช่ป่ะ โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
อ่ะ ลองครับลองดูครับ
กล้องไหนฮะกล้องนี้ฮะ
ลองดูครับ กล้องนี้ครับเป็นตำรวจต้องขึงขังครับอย่างนี้เลยนี่ผู้ร้ายไง นี่
อ่าอย่างนี้อย่างนี้อ่าอ่า
อย่างนี้อย่างนี้อ่ะลองดู เออลองเลยครับผม
อันนี้มันออกแนวเพื่อนกันนะ
จับแบบตำรวจนะครับนี่เหมือนโจรกอดคอตำรวจเลยฮะ
อ่า
ก่อนอย่างนี้เลยเราเป็นตำรวจไง เออ
อ่า
อ่า
โอเคครับ
โอเคขอบคุณแป้งมากคร
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะคัรับโอ้โห
บ
เก่งมากเลยอ่ะ
นะฮะ
เก่งมากที่เขาเป็นคนเดียวที่แบบตอบไม่เหมือนคนอื่นเลยอ่ะ
<laughs> คิดดูแล้วกันนะครับแฟนคลับของตอนนี้มีเยอะมากๆครับแต่ว่าเป็นคนเดียวที่คิดว่าถูกครับ
ฮะ ครับผม ครับผม
คิดดูแล้วกันนะฮะ
แสดงว่าของเขาแรงจริงนะฮะของแรงจริง
ของก็แรงจริงขนาดตัวจี๊ดยังตอบผิดเลย
ตัวจี๊ดผมผมให้โอกาสไปแล้วสองที
<laughs>
อะไรอะไรบทอะไรครับ
อะไรนะครับ อ๋ออยากอยากกอดคอคุณนู้นเหรอครับ
อ๋อ ผิดเอาไหมผิดผิดให้ให้โอกาสเขาไหมให้โอกาสเขาไหม
เอาไหมอยากกอดคอคนนู้นไหมครับ
ให้โอกาสเขาไหม
ถ้าถ้ากล้าเดินเข้ามาเลยครับ
ถ้าเดี๋ยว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  ครับโอ้โห ผมเขาพี่
เดินเข้ามาครับ
พี่ครับ อย่าไปถามความกล้าของเขา ฮะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอาสิฮะ
เอาครับตำรวจผู้ร้ายครับผม
พี่จันผมบอกว่าโอกาสนี้ไม่ได้มีง่ายๆ
ครับผม
นะฮะ
ผมมีตั้งท่าด้วย ผมลืมถามพี่เขาเลยพี่ยอมไหมครับ
ฮะ <laughs>
เอาเลยครับผมเอาเลยครับ
มือพี่นุ่นมือพี่นุ่นจิกกองอยู่อย่างเงี้ยจิกกองอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ
เต็มที่ฮะ ก็เป็นตำรวจกับผู้ร้ายครับโทษนะครับพี่อย่างนี้เลยครับ
ครับ
โทษครับ
กอดอย่างเดียวห้ามห้ามห้ามมีอย่างอื่น
ห้ามห้ามทำอะไรนะครับ
ห้ามมีอย่างอื่น
ก่อนอย่างเดียวครับผมพร้อมครับ ขอบคุณคร
อ่า ขอับคุณครับมาเอาละ
บ พี่ครับ
แค่นี้แหละความสุขของเรา
มือคีย์บอร์ดเขาบอกน้อยใจครับพี่
อ่า
<laughs> ไม่มีไม่เป็นไรนะเอาละครับสุดท้ายนี้ให้ต้นฝากผลงานหน่อยครับผม
ก็อยากจะฝากผลงานนะครับซิงเกิลสองซิงเกิลที่ผ่านมานะครับรสชาติความรักกับผู้ร้ายตัวปลอมแล้วกันนะครับเขาก็อยากให้แฟนๆทุกคนที่ติดตามก็ยังไงก็ชอบก็ขอเข้ามาได้นะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
เอ็ม วี ก็มีให้ดูแล้วครับก็อยากจะดาวน์โหลดแบบถูกกฎหมายก็ true music dot com เลยครับผม
ครับ ครับผมได้ยินข่าวว่าเร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ต
ครับ
AF All Season ด้วยครับผม
ถูกต้อง สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะฮะ Impact Arena เมืองทองธานี
ครับ
จองบัตรได้แล้ว ดับเบิลยู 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 ดอท วี ขีด บุ๊คกิ้ง ดอท คอม นี่ข้อมูลเป๊ะป่ะอ่า
นี่เขาบอกแบ่งเป็นฤดูด้วยต้นอยู่ฤดูไหนครับ
อ่าฤดูรักครับผม
ว้าย
นะฮะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ฤดูรักครับ
ไม่มีไม่มีมันจะมีอ่าของต้นอยู่สปริงนะฮะเป็นฤดูใบไม้ผลิแน่เป็นคนเริ่มผลิบานนะ
อ่าฮะ ฮะ ครับผมอ่า
แล้วก็จะมีหน้าร้อนก็จะมีเยอะแยะมากแต่ว่าวันนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยไปรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับ
ครับ ครับ
AF หรือว่า AF ทุกคนนี่แปดสิบกว่าคน
ครับ
AF นี่ทุกรุ่นมารวมกันหมดเลย
มารวมกันหมดเลยนะ
ครับผมอยากให้ไปเจอกันจริงๆวันนั้น
ครับผมดาวดาวน์โหลดได้ที่ไหนฮะซิงเกิลนี้ผู้ร้ายตัวปลอม
true music dot com ครับ
ครับได้หมดเลย
สั้นๆง่ายๆเลยนะฮะมีทั้ง
ครับผม
เอ็ม วี ให้ดูด้วยไม่ว่าจะเพลงต้อนหรือว่าเพลงใครก็ตามนะฮะได้หมดเลยฮะ
ครับ ครับ ฮะโอเคครับวันนี้ขอบคุณต้นมากที่มาร่วมรายการพวกเรานะขอบคุณขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนขอบคุณมากขอบคุณครับ
ช่วงนี้พักกันก่อนครับช่วงหน้าเจอกับแบงค์ในช่วงสุดท้ายแล้วครับแอมแซมแต่เทเลเวอร์ครับ
ก็เคยล้มเคยแพ้